ดูจากใบก่อนเลย ลงน้ำหนักเห็นไหมคะ เหมือนช่องเนี้ยนักเรียนจะเห็นว่าเข้ม แล้วก็กลางแล้วก็เบา แต่ไม่ใช่สว่างสุด สว่างสุดคือมันจะสว่างประมาณนี้ อันนี้คือเราเทียบรูปทั้งหมดเลยนะ อ่ะ เหมือนอย่างตรงนี้ อาจจะมีวิธีอีกวิธีนึงก็คือเราเราเราดูภาพโดยรวมอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ยังไม่ลงโฟกัสไป ลักษณะลายเส้นมากๆก่อน แค่ลงคร่าวๆไปก่อนนะคะ อืม ต่อไปก็ ลงน้ำหนักละทีนี้ อย่าลืมว่าเราต้องลงน้ำหนักจากจุดที่ส่วนที่มือเราไม่ไปไปไปสัมผัสอะไม่ไปทับอะ ตรงนี้เข้มใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นดินสอนะ อืม ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เห็นไหมตรงเส้นตรงนี้ขึ้นไปตรงเนี้ย มันจะเข้มแล้วไปอ่อนใช่ไหม นี่คือช่วงจังหวะที่เรามาเริ่มเก็บรายละเอียดค่ะ ใช้เส้นได้แล้วถึงตอนนี้สะบัดมือได้แล้ว บางจุดก็คือเราไม่ต้องลากไปยาวมาก อ่า อันนี้ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงที่เมื่อกี้เราลากเป็นเส้นเนี่ย เราก็เคลียร์เส้นโดยการ โดยการใช้น้ำหนักเข้มอ่อน แล้วก็มาเริ่ม ตรงตัวผลของแอปเปิลเลยนะคะ ก็ไล่มาจากตรงนี้เก็บเงาของอะไรคะ เงาของใบไม้ค่ะ เห็นไหม มันจะเข้มหนักสุด หนักกว่าตรงนี้อีกค่ะ เห็นไหม ตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ใช่เป็นรอยนะคะ ก็คือเคลียร์ออกมาค่ะ นั่นผิดไปนิดนึง อ่า ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้
มันจะต่าง
แล้วก็ ตรงนี้ก็มีแสงเงาของมันนะคะ ก้าน ส่วนตรงนี้ นักเรียนสังเกตก้านอีกเห็นไหมคะ ตรงนี้จะสีเข้มกว่าบริเวณนี้เห็นไหมคะ เพราะว่ามันเหมือนกับตัวจุกมันลึกลงไป ตัวฝั่งนี้ของแอปเปิลเนี่ยจะบังก้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแสงมันบังมันก็ทำให้ตรงเนี้ยจะเข้มกว่าบริเวณด้านบนค่ะ อืม เห็นไหมคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปก็ มาดูที่แอปเปิลละ น้ำหนัก จากน้ำหนักกลางก่อนค่ะ น้ำหนักกลางมา น้ำหนักสว่าง พื้นที่กว้างเราก็ลากให้น้ำหนักมันเสมอ ให้ให้ให้น้ำหนักมือเราเสมอเพื่อให้มีน้ำหนักของเส้นที่เท่ากันตลอด ตอนนี้มีกี่น้ำหนักลูกในแอปเปิล สองใช่ไหมน้ำหนักน้ำหนักสว่างสุดใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำหนักกลางอ่าทีนี้เราก็มาเก็บน้ำหนักเข้มสุดต่อ เข้มสุดเนี่ยในเข้มนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าในเข้มมันก็จะค่อยๆจะอ่าค่อยๆอ่อนลงใช่ไหมคะ แต่ไม่ไม่เท่ากับน้ำหนักสองอันนี้ก็คือน้ำหนักที่เราเรานับจากสามไปเป็นเป็นสี่ห้าหกเจ็ดนั่นเองนะคะอ่าดูฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้อ่าเก็บละ สามารถสานเส้นมันไม่จำเป็น เส้นไม่จำเป็นต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ นักเรียนสามารถสานเส้นให้มันเกิดน้ำหนักที่แตกต่างกันได้ เหมือนอย่างครูเนี่ยครูจะถนัดการสานเส้น เพื่อให้มันเกิดพื้นผิว texture ที่มันดูดูมีมิติมากขึ้น ทีนี้มาเก็บส่วนเข้มตรงนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเข้มกว่าฝั่งนี้เห็นไหมคะน้ำหนักเข้มสุดอะ แต่ว่าไม่ได้เข้มมาจนถึงตรงนี้ ครูจะหมุน นักเรียนอย่าเหลาตลอดนะคะ เห็นไหม มันมีเหลี่ยมของมัน หนูก็พยายามหมุน หาเหลี่ยมที่เส้นมันคม ตูตีตูตี ยางลบ เอายางลบมาเลย ยางลบ อ่า เดี๋ยวก็เอายางลบตก อ่า ลบตกแต่งรอยร่างนะลูก มีไหม อืม อ่า ทีนี้มาดูรายละเอียดเหมือนอย่างของครูตรงเนี้ย น้ำหนักตรงนี้ยังเสมอกัน มันจะมีจุดที่เข้มกว่าใช่ไหม จำเป็นต้องเหลานะตรงเนี้ย เพราะว่าไม่อย่างนั้นมัน มัน มันจะคัดไม่ขึ้น เราไม่เน้นระบายนะคะ เราเน้นใช้น้ำหนักด้วยเส้นนะลูก ลงสเต็ปแรกอะอาจจะเชิงระบายหน่อย เพื่อให้เรารู้ว่าน้ำหนักมือที่เข้มของเราจะไปทางไหน อ้าว ทีนี้ก็ รายละเอียดนิดหน่อย ที่สำคัญคือของครูลบได้เพราะตอนที่ครูร่างเนี่ย ครูร่างเบา แต่ถ้าหนูลงน้ำหนัก ตอนที่หนูร่างแล้วมันหนักเนี่ย มันจะลบไม่ออกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่เอาดินสออีกเบอร์หนึ่งมาร่างนะคะ เช่นใช้ เอฟ บี หรือ สอง บี เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเธอมา มาใช้ อี อี เนี่ย มันจะไม่เข้ากัน แล้วทีนี้มันจะเห็นเป็นรอยเส้นนะ อ่า อันนี้ส่วนของเงาตกกระทบยังไม่ต้อง เพราะถ้าหนูทำมันอาจจะทำให้งานเธอเพี้ยนอีก
อืม
ค่ะ โอเคไหม ดูนะเข้าใจแต่ว่าเวลาทำใช่ไหม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าฝึก แต่ว่าถ้าฝึกในคาบได้สองลูก แล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วก็มาถึงที่ห้องอีกคาบถัดไปได้สองลูกเท่าเดิม แอปเปิลนี้ก็ไม่เกิด นะจ๊ะ โอเค อ่ะ